วันนี้เราจะมาทำ เลมาโซกันนะคะ แต่ตัวนี้เราจะดัดแปลงจากเล ก็มาเป็นเฟรนช์ฟรายแทนค่ะ อันนี้เราทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกหน้าตา เหลืองๆกรอบๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามาเทใส่ เครื่องทำสลัดเลย เดี๋ยวเราจะได้เอามาคลุกพร้อมกัน ทำแบบวันนี้ทำกินเองเลยไม่ใส่ถุงมือนะคะ ทำแต่เครื่องเคียงเราก็จะมีตัวนี้เป็นเบคอนค่ะ อบเนย มี โบลูน่านะคะ มี ปูอัดค่ะ แล้วจะมีไข่กุ้ง ตามมาด้วยน้ำสลัด น้ำสลัดเราจะใช้2ตัวนะคะ อันนี้จะเป็นสลัดมอลลี่ มันจะเป็นสลัดครีมข้นๆ อันนี้จะเป็นน้ำสลัดครีมเหมือนกัน แต่ว่าจะออกขาวๆ จะได้รสเปรี้ยว รสชาติของการเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็จะเติมรสด้วยตัวนี้เลยค่ะ โทคัตสึ อันดับต่อไปเราก็จะมาเริ่ม หั่น เครื่อง เคียงทั้งหมดกันเลยนะคะ แต่อันดับแรกเราก็จะมาหั่น เบคอนก่อนนะคะ เบคอนตัวนี้เราจะ หั่นเป็น ยาวๆก็ได้ หรือจะหั่นเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบและความสวยงามของแต่ละคน อันนี้เราก็จะหั่นเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ใส่จาน เพื่อเราจะคลุกให้มันเข้ากันก่อนนะคะ คลุกกับน้ำสลัดก่อน ตามด้วย ปูอัดนะคะ อันนี้จะเป็น ปูอัด ปูอัด เราก็ แล้วแต่สะดวกเลย บางคนก็อาจจะ หั่น เป็นลูกเต๋าอันนี้ก็ได้นะคะ จะชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้เพื่อความรสชาติของปูอัด แล้วก็ตามด้วย ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นแฮม ตัวนี้จะเป็นเบคอน เบคอนแล้วก็แล้วแต่หั่นตามความชอบเลย อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ อันนี้เบคอน เราไป อบเนยมาแล้วนะคะ เมื่อเราได้ของหั่นครบแล้ว อันดับต่อไป เราก็จะมา ผสมกันเลยค่ะ อันดับแรก เราก็จะใส่ ถ้าบางคนชอบกินผัก เราแนะนำเป็นผักสลัด หรือไม่ก็เป็น สาหร่ายก็ได้ แต่เราจะเอาสาหร่ายมาใส่ ตัวนี้ถ้าอยากได้เขียวๆเราก็จะใส่สาหร่ายตัวนี้ลงไปด้วย วันนี้ทำกินเองเลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ <laughs> อาจจะแบบไม่ถูกหลักอนามัยก็ได้ หลายๆคนอาจจะมอง <laughs> แต่ไม่เป็นไร แล้วก็ตามด้วย ไข่กุ้งเลย อันนี้เราทำกินเองใส่เยอะได้ไม่เป็นไร ถ้าทำขายไม่ได้นะคะ ขาดทุน เสร็จแล้วเราก็จะมา เอาน้ำสลัดมาราด ตัวนี้เป็นสลัดครีม แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นสลัด น้ำสลัดสีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติก็จะต่างกัน ถ้าตัวมอลลี่จะออกมันๆ ถ้าตัว สลัดครีมสีขาวนี้จะออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็จะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวชูรสที่ดีมาก เป็น น้ำ สลัด โทคัตสึจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ เอามาคลุกรวมกันเลยค่ะ พอคลุกให้เขาเข้ากันแล้ว ที่เหลือ ก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามันฝรั่ง ที่เราทอดไว้แล้วนะคะ จากเมื่อกี้นี้ ก็เอาตัวนี้มาโรยได้เลยค่ะ โรยหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตา ตัวนี้ออกมานะ น่าทานมากเลยค่ะ ตัวนี้ออกมาก็จะเป็น เลมาโซ่แบบใช้มันฝรั่งทอดค่ะ สนใจทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ